เที่ยวจังหวัดลพบุรีแบบ one day trip กันครับ บางคนเรียกที่นี่ว่านิวซีแลนด์เมืองไทย บางก็เรียกว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย บางก็บอกว่าที่นี่เหมือนทิเบต ร้านน่ารักอ่ะ เป็นแบบสังกะสีอยู่ในสวนต้นสัก
ไปเก็บจากเชียงใหม่เมื่อปลายปีที่แล้ว
ไปเก็บเองเลยเหรอครับ กาแฟโคตรดี เหมือนแกลเลอรี่งานศิลปะ ร้านที่แบบดูเหมือนธรรมดา แต่ไม่ธรรมดาเลย <laughs> เบียดเบียด ว้าว ยี่สิบบาท เนื้อหอมขึ้นมาทันที ถึงแล้วครับ ภูซับเหล็ก ผมกำลังลง ซึ่งฝนก็มาแล้วด้วย โอ๊ยลพบุรีนะครับเป็นจังหวัดในภาคกลางที่เคยเป็นที่ตั้งของเมืองโบราณหลายสมัยเลยครับ เดิมเรียกว่าละโว สันนิษฐานว่านะครับน่าจะมาจากคำว่าละวะในภาษาสันสกฤตที่แปลว่าน้ำนั่นเองครับ อาจหมายถึงว่าเมืองนี้นะครับมีน้ำอยู่มาก โดยมีการสร้างเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับไว้เพื่อกักเก็บน้ำป้องกันน้ำท่วม และเป็นสถานที่พักผ่อนของคนในพื้นที่ และยังดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับให้มาเที่ยวที่นี่ได้มากเลยครับ นอกจากนี้นะครับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แห่งนี้นะครับยังเป็นเขื่อนดินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วยครับ สวัสดีครับ Outing Man วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่จังหวัดลพบุรีครับวันนี้นะครับเราจะมาขับรถเที่ยวจังหวัดลพบุรีแบบ one day trip กันครับ ตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่สะพานรถไฟลอยน้ำโคกสลุงด้านหลังเนี่ยนะครับเป็นบรรยากาศของสะพานรถไฟลอยน้ำเดี๋ยวเวลาประมาณเที่ยงสี่สิบนะครับรถไฟเนี่ยเขาจะวิ่งผ่านบนสะพาน ซึ่งถ้าใครนะครับลงไปยืนที่สนามหญ้าด้านล่างแบบเขียวๆเนี่ยแล้วถ่ายรูปกลับย้อนกลับมานะครับ background ด้านหลังเนี่ยจะเป็นรถไฟวิ่งผ่านใครมาที่นี่นะครับจะต้องแวะมาถ่ายรูปแล้วก็มาเช็คอินกัน เดี๋ยวตอนนี้ผมขอไปหามุมถ่ายรูปสวยๆกันนะครับ ทางรถไฟที่ทำให้เกิดจุดเช็คอินที่สวยงามนี้คือ ทางรถไฟสายกรุงเทพหนองคาย และแก่งคอยบัวใหญ่ โดยทางรถไฟเดิมนะครับก็อยู่บนทางราบๆปกตินี่แหละครับ แต่พอมีการสร้างเขื่อนขึ้นมา ด้วยความที่ทางรถไฟอยู่ในพื้นที่น้ำท่วม ก็เลยต้องยกรางให้สูงขึ้นเหนือน้ำกลายเป็นหนึ่งในเส้นทางรถไฟที่สวยที่สุดในประเทศไทยเลยครับ ที่จุดชมวิวรถไฟลอยน้ำเนี่ยนะครับจะมีขบวนรถไฟผ่านหลายเวลาใครจะมาเที่ยวและอยากเห็นรถไฟนะครับก็เช็คเวลาตามนี้ได้เลยครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลามารอนาน และสำหรับใครนะครับที่อยากนั่งรถไฟเที่ยว เส้นทางนี้นะครับเขาก็มีรถไฟท่องเที่ยวด้วยนะครับก็คือเส้นทางกรุงเทพเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แต่จะเปิดให้บริการประมาณช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงมกราคมครับซึ่งเป็นช่วงที่น้ำขึ้นแล้ว พอรถไฟมาถึงตรงกลางเขื่อนป่าสักนะครับเขาก็จะจอดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยลงไปถ่ายรูปด้วยครับของปีนี้ก็ต้องรอประกาศจากการรถไฟนะครับว่าจะเปิดให้จองเมื่อไหร่เป็นอีกหนึ่งเส้นทางท่องเที่ยวที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราจะไปกินข้าวกันก่อนนะครับ ไปครับถึงแล้วร้านบรรยากาศดีนะครับอยู่ใกล้ภูเขาเลยภูเขาลูกใหญ่มากนี่ร้านนะครับชื่อว่าบ้านหัวเขาเขาลูกนี้มีชื่อไหมครับ
เขาพญาเดินธงครับ
อ๋อเขาพญาเดินธงเขาดังของลพบุรีเมื่อเช้ามีหมอกไหมครับ
เป็นไฮไลท์สวย มีครับสวยมาก
อ๋อเมื่อเช้าสวยมากใช่ไหมครับตอนนี้อาหารเริ่มทยอยมาเสิร์ฟแล้วนะครับจานแรกเป็นหมูคุโรบุตะจิ้มแจ่วแล้วก็มีเป็นเส้นขนมจีนโรยกระเทียมเจียวด้วยน่ากินมากจานที่สองอันนี้คือตำข้าวโพดไข่เค็มและจานที่สามตำไทยใส่ปูน่ากินมากเหลืออีกหนึ่งอย่างที่สั่งไปนะก็คือปลากระพงทอดน้ำปลาเจ้าของร้านเขาบอกว่าเป็นทีเด็ดเลยเราก็เลยสั่งไป
สวย
คุโรบุตะจิ้มแจ่ว นี่น้ำจิ้มแจ่ว หมูนุ่มมากรสชาติโอเคเลยครับน้ำจิ้มตำข้าวโพดไข่เค็ม อืม แซ่บ ตำไทยใส่ปูนะครับ อืมอู้ปลาน่ากินมากอันนี้คือปลากระพงทอดน้ำปลา ตัวว่าไม่ใหญ่ก็ใหญ่ราดน้ำจิ้มหน่อย อืม เดี๋ยวตอนนี้ขอ เติมพลังก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อ ที่รอบๆจังหวัดลพบุรี กินข้าวเสร็จแล้วครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะไปหาคาเฟ่นั่งกันนะครับร้านอยู่ในป่า อุ้ยกระรอกสีขาวเห็นไหม เนี่ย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  เนี่ยเห็นไหมนี่มันมาทางนี้ด้วยเหมือนเต้าหู้เลยน้อง ร้านน่ารักอ่ะเป็นแบบสังกะสีอยู่ใน สวนต้นสักตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสามซึ่งข้างนอกอ่ะร้อนเมื่อกี้ที่ไปที่สะพานรถไฟครับอากาศร้อนแต่พอมาที่เนี่ยด้วยความที่มีต้นไม้อันนี้เย็นนะเย็นเลยอ่ะร้านเก๋มากสั่งเครื่องดื่มหน่อยครับกาแฟนี้มีเมล็ดแบบไหนบ้างครับ
มี อ่อนกลางแล้วก็กลางค่อนเข้มครับ
อ่อนกลางกลางค่อนเข้ม
ไม่มีเข้มครับ
อืมอันนี้อะไรอ่ะ บ้านห้วยโทนน่าน ร้านเปิดมานานยังครับ
เข้าปีที่สาม
ปีที่สามแล้วใช่ไหมคั่วที่นี่เลยหรือว่าคั่วอีกที่หนึ่ง
คั่วที่นี่เลย
คั่วที่นี่เลยอืมตัวนี้ก็หอมอ่ะมีตัวไหนเป็น signature ของร้านไหมครับ
ก็ขวดดำอะครับอันนี้ไปเก็บจากเชียงใหม่เมื่อปลายปีที่แล้วแล้วก็ลงมาทำใช่
อันนี้ ไปเก็บเองเลยเหรอครับอ๋อ อ๋องั้นต้องลองตัวนี้เงาตัวนี้ครับ
ได้ครับ
ขุนช้างเคี่ยน
ขุนช่างครับ
ขุนช่าง ช่างอ๋อขุนช่างเคียนขุนช้างนั้นต้องหัวหัวร้านใช่ไหม ขุนช่างเคี่ยนเมนูเครื่องดื่มก็มีหลายอย่างนะครับถ้าใครไม่ดื่มกาแฟก็มีพวกช็อกโกแลตโกโก้นมเย็นชาเขียวมัทฉะชาไทยมีหมดเลยแล้วก็มีเมนูหนึ่งซึ่งถ้าใครคิดอะไรไม่ออกสั่งเมนูนี้แล้วแต่บาริสต้า <laughs> ร้านแบบอยู่ท่ามกลางดงสัก ซึ่งอากาศเย็นเย็นจริงๆ ข้างนอกคือร้อนนะเพราะเข้ามาตรงนี้เย็นด้วยความที่มีต้นไม้ วันนี้มีเค้กไหมครับ
หมดแล้วค่ะ
เค้กหมดแล้ว <laughs> ตอนเย็นนี้มีดนตรีสดด้วยเหรอครับ เป็นโฟกซอง
เสาร์อาทิตย์ครับที่จะเตรียมงานนี้อยู่งานวันเสาร์นี้แล้ว
อันนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
จัดที่นี่ครับ
ใช่ครับที่นี่แหละครับ
งานนี้คือหลงกลิ่นฤดูโฟกฤดูฝน เป็นร้านแบบชิลๆนี่เค้ก เพิ่งเห็นเค้กของทางร้าน ไม่ใช่นี่หิน ทางร้านนะครับ คั่วเมล็ดเองนะครับ นี่เมล็ดกาแฟสดเป็นแบบนี้ หน้าตามันดูเหมือนมันน่าจะไม่ออกเป็นสีดำนะ เป็นออกเขียวๆ
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Green Bean
กินบีนตัวเขียว ลองไปต้มมาละต้มน้ำตาล <laughs> ขอบคุณครับ เดี๋ยวชิมกาแฟกับอเมริกาโน่เย็นไม่หวานครับ อืม กาแฟโคตรดี ดีมากใครมาลพบุรี แวะมาได้ ร้านคือชิลมากนะ อยู่ตรงพัฒนานิคมซอย ยี่สิบเอ็ด ก็คือใครที่มาตรงสะพานรถไฟลอยน้ำอ่ะ แล้วมาเนี่ยก็ไม่ได้ไกลมาก ใกล้ๆกัน คือโซนโซนนี้เลยขับเที่ยวได้เดี๋ยวตอนนี้นะครับ พี่เขาจะพาไปดูโรงคั่วของทางร้านนะครับ ปกติแล้วคือตอนเย็นเนี่ยที่ร้านก็จะคั่วเมล็ดเองนะครับ ก็เลยขอมาดูว่าโรงคั่วเป็นยังไง ขอมาดูหน่อยรบกวนด้วยนะครับ โอ้ย เป็นห้องซ้อมด้วย <laughs> อ๋อเป็นห้องอัดเสียงเหรอครับ ผมชอบชื่อห้องอันนี้มากนะครับ ชื่อห้องคือห้องระบายฝัน น่ารักว่ะคือแบบปกติเราก็จะแบบ เอ้ย ระบายสี ซึ่งระบายสีมันคือแบบ คือมันคือการเพ้นท์ใช่ป่ะแต่พอประโยคบอกว่าระบายฝันน่ะ มันคือการที่แบบว่าแต่งแต้มเติมสีสันหรือวาดฝันที่เราต้องการจะเป็น เฮ้ย มันมีแบบ มันมีสตอรี่ มีเรื่องราวขึ้นมาทันที อันนี้คือโคตรชอบชื่อเลยนะ วาดรูปกันนะครับ ทำกิจกรรม แล้วก็เล่นดนตรี นี่มีเครื่องดนตรีด้วย ผมจะให้ดู มีกีตาร์ ร้านน่ารักครับ ตรงนี้เป็นห้องเอาไว้แบบทำพวกเบเกอรี่นะครับ จริงๆเขามีเค้กด้วย แต่ผมมาคือเค้กหมด มุมนี้เป็นห้องซ้อม ด้านนี้เป็นโรงคั่ว น่ารัก ร้านแบบชิล อยู่แบบในป่าในดงสักเลย อันนี้คือเครื่องคั่วของทางร้าน คั่วเมล็ดเอง ในห้องนี้ แวะมาดื่มกาแฟดื่มเครื่องดื่มที่ร้านนี้ได้ แล้วก็นั่งฟังดนตรีนะครับ ดนตรีสดนะครับ จะมีเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ ใครมาเที่ยวลพบุรี ผมว่าลองแวะมา ตรงห้องคั่วกาแฟนะครับเขาก็จะมีรูปต่างๆนะครับที่เป็นศิลปินวาดให้กับทางร้าน รูปนี้น่ารักมากผมชอบรูปนี้มากเลยร้านน่ารักมากเหมือนแกลเลอรี่งานศิลปะ
You see, back to my arms. I would give anything if you would give your love to me.
คือเป็นคาเฟ่นะครับที่มีความเป็น artist มากๆร้านน่ารักผสมเท่ผสมความเป็นศิลปะร้านที่แบบดูเหมือนธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาเลยใครมาลพบุรีแนะนำครับร้านนี้
I'll do you right. I would give
มีเปลให้นั่งเล่นด้วย
if you would give your love to me.
สบายจัง พอต้นไม้เยอะแล้วมันเย็นจริงๆนะ นอนท่ามกลางดงต้นสักนี่อยากให้ดูวิวมุมนี้ฟืบอ้าวไม่เป็นงี้ล่ะมุมนี้
It's burning in my heart, and tears I haven't cried. I will move on.
อันนี้คือมุมที่ผมมองขึ้นไปจากเปลที่นอนนะครับ ชิลมากวันนี้ท้องฟ้าสวยมาก
This is my last goodbye. But if you come back, I would give anything.
อ๋อนี่เพิ่งดริปเสร็จใช่ไหมครับห้วยโทนอันนี้กาแฟห้วยโทนนะครับเป็นกาแฟของที่น่านหืมกาแฟหอมมากอะรสชาติดีมากนุ่มมากขอบคุณนะครับกลับก่อนครับไปครับไปเที่ยวกันต่อมาถึงแล้วครับจุดชมวิวท้ายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับผมที่นี่นะครับเขาเรียกว่านิวซีแลนด์เมืองไทยปกติที่นิวซีแลนด์เขาจะมีแกะใช่ไหมครับแต่ที่นี่เมืองไทยของเรามีแพะเดี๋ยวลงไปดูกันว่าบรรยากาศจะสวยขนาดไหนหามุมถ่ายรูปดีกว่าไปอุ้ยแพะเต็มเลยที่บริเวณเขื่อนป่าสักเนี่ยนะครับพอเป็นหน้าน้ำ high season เราก็จะได้เห็นน้ำเต็มเขื่อนกับรถไฟลอยน้ำแต่พอเป็นช่วงน้ำในเขื่อนแห้งลงนะครับสำหรับที่นี่นะครับกลับไม่ใช่ low season ครับเพราะยังมีแอ่งน้ำในเขื่อนอยู่แล้วก็ไม่รู้ว่าใครนะครับเริ่มเอาแพะลงไปกินหญ้าบริเวณนี้ทำให้ที่นี่นะครับกลายเป็นจุดท่องเที่ยวที่ดังมากๆครับมีชาวบ้านเริ่มเอาแพะมาปล่อยหลายจุดแล้วก็มีการขายกฐินกับนมสำหรับให้แพะเรียกได้ว่า win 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 ทั้งสามฝ่ายเลยครับชาวบ้านมีรายได้แพะได้กินของอร่อยและนักท่องเที่ยวแบบเรานะครับก็ได้ทำกิจกรรมสนุกๆเป็นไอเดียที่ดีเลยครับตัวนี้ท้องวะเนี่ยทำไมท้องป่องอ่ะ เหมือนท้องเลยโอ้ตรงนี้ลมเย็นมากเลยนะครับที่พื้นก็มีแบบพวกหอยพวกอะไรเต็มเลยนะครับเพราะว่าเวลาน้ำขึ้นอ่ะผมว่าน้ำน่าจะขึ้นไปค่อนข้างสูงตอนนี้ก็คือน้ำลงนะครับพอน้ำลงตรงนี้มันก็จะเป็นทุ่งหญ้าทุกคนก็มาปิกนิกกัน ให้อาหารน้องแพะพอนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะตรงนี้มันก็กลายเป็นว่าชาวบ้านเขาก็แบบมีรายได้ด้วยนะครับก็คือเอาแพะเนี่ยจากที่เลี้ยงอยู่แล้วเนี่ยใส่รถมาแล้วก็เอามาให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปได้ เฮ้ยผมว่าดีอันเนี้ยมันทำให้แบบชาวบ้านมีรายได้แล้วก็ตรงเนี้ยก็กลายเป็นแลนด์มาร์คซึ่งหลายๆคนที่มาเที่ยวลพบุรีก็ต้องมาเช็คอินที่นี่กัน บรรยากาศดีนะครับวันนี้ฝนไม่ตกด้วย ตัวนี้สีน้ำตาลคลิปปากช่องนะครับเราไปดูแกะกันมาแล้วทีนี้เรามาดูแพะกันบ้าง น่ารักสีน้ำตาลเลยตัวสีน้ำตาลเลยตัวนี้ลมเย็นจังบรรยากาศดีมากเลยครับตอนนี้เวลาก็ประมาณห้าโมงนะครับใครที่มาที่นี่นะครับแนะนำให้มาประมาณช่วงสี่โมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับเพราะว่าแดดเนี่ยจะไม่ร้อนนะครับแล้วก็เขาบอกว่าที่นี่ตอนพระอาทิตย์ตกเนี่ยแสงจะสวยมากนะครับเหมาะกับการมาถ่ายรูปมากๆเดี๋ยวเราไปซื้ออาหารให้น้องแพะกันครับเฮ้ยตัวนู้นน่ารัก เหมือนวัวเหมือนวัวตัวเล็ก ลายเหมือนวัวเลย <laughs> ลายเหมือนวัวเลยซื้ออาหารให้น้องหน่อยครับ มีอะไรบ้างครับอาหาร
มีกระถิ่นกับนมจ้ะ
กระถินนี้ขายยังไงครับ
กำละยี่สิบ
กระถินกำละยี่สิบถ้านมเหรอครับ
นมก็ขวดละ
นมก็ขวดละยี่สิบ เอาเอากระถินก่อนละกันครับ เขากินส่วนใบมันใช่ไหมครับ มาแล้วพอเห็นกระถินเริ่มมาแล้วอุ้ย เนื้อหอมขึ้นมาทันที นี่ครับ ดูดูดูตอนนี้ผมเนื้อหอมขึ้นมาทันที <laughs> อู้ มาเต็มเลยดูดูดูอ่ะให้ชิมก่อนให้ชิมอร่อยไหม อร่อยไหม คือตัวนี้ อย่างตัวโตนี่เขาน่าจะอายุกี่ปีอะครับ
นะหลายปีแล้ว
หลายปีแล้ว
ไอ้พวกนี้เพิ่งจะเกิดใหม่
ตัวโตสุดได้เท่านี้ใช่ไหมครับ อุ้ยเหยียบเท้า <laughs> เหยียบเท้าอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวจะทำอะไรให้ดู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  มา <laughs> น้องมาดิ นี่ ถ้าเราอยากมีเสน่ห์ ให้เราซื้ออาหาร ทุกคนมาลุมนี่จะมาตรงนี้
먼지투성이 Hands are trembling right now, right now.
นี่ <laughs> อุ้ยกินกันเก่งมากเลยอ่ะ กินแป๊บเดียว อร่อย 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 ใจเย็น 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 มานี่ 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 อ่า เอาไป เอาไป มากันใหญ่เลย ดูดิ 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 มากันใหญ่เลย เบียด เบียด อ้า ว้าว ยี่สิบบาท เนื้อหอมขึ้นมาทันที ตัวนี้น่ารัก <laughs> ออกไม่ได้ อุ้ยดีจัง นี่ได้อยู่กับสถานที่บรรยากาศดีๆ ได้มีสัตว์แบบนี้มันแบบผ่อนคลายเลย แล้วไม่เหม็นนะ น้องๆแบบตัวไม่เหม็นนะครับ บางคนบอกว่าเวลาไปเจอพวกเนี้ย เจอพวกสัตว์อะเหม็นไหมอะไรเงี้ย ไม่เหม็นนะครับ อันนี้คือแบบไม่เหม็นนะ
Nobody stopping us, we'll fly. Don't kill this mood, just singing na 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 na. Won't make it harder for you, my. Just dancing underwater right now. I've been swimming and swimming, swimming into the deep end. I've been looking and looking, looking.
นอนนี่นอน นอน ดูดิแล้วนอนเงี้ย ดูดิ เอ๊ะร้องด้วย มาอ้อนด้วยน้อง ดูดิ เหมือน ไม่เหมือนแพะ เหมือนแมว ดูตัวนี้
The more that I've tried,
นอน
ไอ้ตัวนั้นก็เสือก
ไม่เป็นไรครับ อ๋อ ตัวนี้ชื่อขนุน
ตัวหลังนู่น
อ๋อ ตัวหลังมาแล้วมาแล้ว
ขนุนไม่ได้แล้วเดี๋ยวเบียดเข้าไปเลยล่ะ
ดูดิ ดูดิ
All that I go through for my peace of mind, let it all go.
กินหญ้าอันใหญ่เลยอะ ปกติไอ้หญ้าตรงนี้มันสูงหรือว่ามันก็ต่ำๆอย่างเงี้ยครับ
ต่ำ
อ๋อ
Smoke in my
ไม่มี
eyes,
อ๋อ มันเป็นหญ้าธรรมชาติใช่ไหมครับ
I can hear the wind chiming. It's always been you.
ที่นี่คือบริเวณท้ายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับ บางคนเรียกที่นี่ว่านิวซีแลนด์เมืองไทย บางก็เรียกว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย บางก็บอกว่าที่นี่เหมือนทิเบต แต่ที่นี่คือโคกสลุง จังหวัดลพบุรีครับ
When everything's cold, I see you running, all covered in gold.
There's nothing else that
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะไปที่ภูซับเหล็กเพื่อไปชมบรรยากาศพระอาทิตย์ตก แต่ไม่รู้จะไปทันหรือเปล่า <laughs> เพราะตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้จะตกมาก เราต้องเดินขึ้นเขาเลยนะครับเขาบอกเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะไปทันไหม เดี๋ยวถ้าไม่ทันเราจะส่งโดรนขึ้นไปดูแทน เห็นภูเขาแล้วครับแต่ยังไม่ถึงมัวแต่ไปดูแพะ <laughs> โหทางเข้าอ่ะถ่ายให้ทุกคนดูทางเข้าอ่ะนะครับเผื่อใครจะมารถเก๋งเข้าได้ นี่ ให้ดูอันนี้คือทางขึ้นนะครับโอ้ยนี่ครับนี่คือทางขึ้นทางขึ้นค่อนข้างเดินยากนิดหนึ่งนะครับสำหรับผู้สูงอายุผมว่าค่อนข้างเดินลำบากแต่ถ้าวัยรุ่นวัยรุ่นก็ขึ้นได้อยู่ตอนนี้นะครับผมก็กำลังเดินขึ้นที่ภูซับเหล็กนะครับซึ่งระยะทางเนี่ยจะอยู่ที่สามร้อยเมตร แต่สามร้อยเมตรที่เป็นทางแบบนี้ก็ค่อนข้างเดินยากนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าคนที่แบบว่าแข็งแรงนะครับเด็กๆวัยรุ่นหรือแบบคนที่ชอบเดิน trekking เนี่ยผมว่าสบายเลย เดินขึ้นได้ ถ้าฝนไม่ตกก็คือไม่น่าจะลื่นอ่ะ แต่ถ้าฝนตกผมว่าทางน่าจะลื่นนิดนึงเพราะว่าทางมันจะเป็นแบบนี้นี่ครับถ้าฝนตกคงลื่นนะครับไม่รู้จะขึ้นไปทันเห็นพระอาทิตย์ตกดินหรือเปล่าวันนี้นะครับผมมาเป็นทริป one day trip นะครับก็เลยอยากจะเก็บบรรยากาศในหลายๆจุด เท่าที่จะเก็บได้ให้กับทุกคนได้ชมกัน เพราะว่าที่เนี่ยเขาบอกว่าภูซับเหล็กเนี่ยมันเป็น location ที่แบบสวย พระอาทิตย์ตกสวยมากพระอาทิตย์ขึ้นก็สวย ไหนๆก็มาแล้ว เราก็เลยแบบว่าอยากจะมาถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะครับเผื่อทุกคนแบบว่าจะได้มาเที่ยวตามได้เออเหนื่อย อู้พอขึ้นมาได้สักระยะนะครับเราก็เริ่มเห็นวิวแล้วไปไปกันต่อ ทางขึ้นช่วงท้ายๆเริ่มชันครับไปครับ ลุยไหนๆเราก็มาแล้วสามร้อยเมตร นี้ร้อยห้าสิบเมตรสุดท้าย โอ้ อีกไกลไหมครับ ได้อยู่แล้วสวยไหมครับข้างบน สวยใช่ไหมอ๋อฝนเริ่มมาแล้วครับ อ๋อ ขอบคุณครับเมื่อกี้เจอ พี่ๆนักท่องเที่ยวสองคนนะครับเขาบอกว่า อีกระยะหนึ่ง ข้างบนสวยแต่ตอนนี้ฝนมาแล้วเราจะขึ้นไปไหม แต่เรามาถึงขนาดนี้แล้ว ทุกคนครับ เป็นสามร้อยเมตรที่ เหนื่อยมาก ทางไม่ได้เดินลำบากมากนะครับเดินได้พอเดินได้แต่แบบ โหมันสูง ทางค่อนข้างชันตอนนี้ผมขึ้นมาถึงแล้วครับโอ้โหใช้ทุกคนได้ดู ตอนนี้คือ นี่ครับ วิวข้างหน้าของผม ฝนเริ่มมาแล้ว นี่ครับ บรรยากาศ ภูซับเหล็ก สามร้อยเมตรที่ทรมาน วิวสวยนะจริงๆคุ้มค่า แต่บอกก่อนเลยว่า มัน สูงภูซับเหล็ก ระยะทางขึ้นสามร้อยเมตรนะครับ แต่เป็นสามร้อยเมตรที่ค่อนข้างโหดเหมือนกันนะครับ จริงๆอ่ะถ้าพูดตรงๆคือทางมันเดินไม่ยากมากมันเดินได้นะครับอาจจะดูเหมือนน่ากลัวแต่เดินได้ แต่ถ้าใครแบบที่ไม่ค่อยได้เดินบ่อยๆอ่ะไม่ค่อยได้เดิน trekking เดินขึ้นเขาบ่อยๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างชันนะครับแล้วค่อนข้างเหนื่อยซึ่งช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้มีเวลาออกกำลังกายเออค่อนข้างเหนื่อยเลยครับแต่บรรยากาศพอขึ้นมาแล้ว คือมันบอกว่าสวยคุ้มค่ามากๆครับ นี่คือ ภูซับเหล็กแห่งจังหวัดลพบุรีครับตอนแรกจะเอาโดรนบินถ่ายนะครับแต่ตอนนี้คือลมแรงมาก ไม่สามารถบินโดรนได้ครับ ให้ดูจากต้นไม้นะครับ ถ้าบินนี่น่าจะร่วงครับ แล้วก็พระอาทิตย์จริงๆเริ่มใกล้จะตกดินแล้วครับตอนนี้เวลาประมาณหกโมงสี่สิบห้านะครับแต่ด้วยความที่ มีเมฆเยอะนะครับแล้วก็เริ่มมีฝนมาละทำให้ บรรยากาศเนี่ยมันอึมครึมนะครับตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดละโอเค ผมจะให้ทุกคนดูบรรยากาศประมาณนี้นะครับไว้มีโอกาสผมจะกลับมาเที่ยวใหม่นะครับตอนนี้ ทำภารกิจสำเร็จคือขึ้นมาถ่ายทุกคนได้ดูกัน ถ้าใครอยากขึ้นมานะครับก็อาจจะเผื่อเวลาไว้นิดหนึ่งนะครับขึ้นมาตั้งแต่กลางวัน แล้วก็ขอให้เป็นวันที่อากาศดีจริงๆแล้วที่นี่นะครับเราสามารถขึ้นมาในช่วงเช้าก็ได้เขาบอกว่าถ้าวันไหนที่มีฝนตกก่อนหน้าแล้วรุ่งเช้านะครับมันจะมีแบบหมอกเต็มไปหมดเลยคือบรรยากาศคือจะสวยมากๆผมก็เห็นรูปที่ทุกคนมาถ่ายกันคือที่เนี่ยคือสวยเลยมาดูพระอาทิตย์ขึ้นก็ได้หรือจะมาดูพระอาทิตย์ตกแบบผมก็ได้แต่ต้องเผื่อเวลานะครับถ้ามากระชั้นชิดแบบผม มันต้องรีบเดินเขาขึ้นมาคือเหนื่อยมากตอนนี้ครับ ผมกำลังลงซึ่งฝนก็มาแล้วด้วยโอ้โหโอ้ยต้องแข่งกับฝนแล้วอุปกรณ์ที่มาคือไม่มีอะไรกันน้ำได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นออสโม โดนมาแล้วโอ้โห โอ้ย แนะนำให้มาตอนเช้าเพราะว่าถ้าฤดูนี้ฝนตกนี้อันตรายครับ ทางค่อนข้างลื่นเลย ลื่นไปหนึ่งที ขาพลิกไปหน่อยหนึ่งและนี่คือ one day trip ที่จังหวัดลพบุรีสำหรับผมนะครับไม่เคยมาเที่ยวที่นี่แบบจริงจังเลยครับพอได้มาครั้งนี้นะครับถึงได้รู้ว่าที่นี่เนี่ยมีอะไรให้เที่ยวเยอะมากเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ต้องปักหมุดเอาไว้นะครับว่าต้องกลับมาเที่ยวอีกครั้งแน่ๆสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมที่ขาแพงด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมทำออกมาทริปหน้านะครับเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันแอบใบ้นิดหนึ่งนะครับว่าเป็นรถไฟเส้นทางที่หลายคนรอคอยเลยครับจะเป็นที่ไหนติดตามได้ที่ Outing Man ครับ
I've been swimming and swimming, swimming into the deep end. I've been looking and looking, looking around.
Me lately, I've been falling and rolling, really nothing new. Dancing under the water right now.